ไม่ได้ฝึกเนี่ย เด็กบ้าน
อืมพาเด็กๆมาถ่ายพยาธินะคะ นำทีมโดยน้องโอเลี้ยง โอเลี้ยงนำทีมเลย น้องน้ำชานะคะ แล้วก็น้องกาแฟ มีหลงมาอีกหนึ่งนะคะ น้องออมสิน น้องออมสินเขาจะผอมๆหน่อยนะคะ แม่วาก็เลยเอาน้องมาถ่ายพยาธิด้วย รอคุณหมอก่อนนะคะ เหยียบเข้าไปลูก เหยียบเข้าไป รอก่อนนะครับ เดี๋ยวล่นลูก เดี๋ยวล่น เดินเข้าไป ตื่นเต้นกันนะคะ ได้ออกมานอกบ้าน ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ น้องน้ำชา หลับแล้วค่ะ น้องโอเลี้ยงแปลกที่นะคะ สำรวจมองใหญ่เลย รอคุณหมอก่อนนะครับ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ตกใจ ไม่โดดนะลูก ไม่โดดนะครับ ไม่โดดนะครับ ไม่ออกมาลูก ไปอยู่ในกระเป๋าก่อนเร็ว รอคุณหมอก่อนนะครับ ไปทางโน้น ไปทางโน้น
<laughs> แปลกอะลูก
แปลกที่
มันจะหลับ
แปลกที่ไง อืม
อะไรนะ ฮะ ฮะเห็นแม่เธออยู่ตรง แถวถนน